สวัสดีค่ะมาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดชาวราศีพิจิก ให้ได้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ มาอ่านดวงกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ชีวิตคุณสวยงามมากๆนะคะ เป็นชีวิตที่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ คุณบอกว่า ก็หาเหตุผลอยู่นะคะ บางทีมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ก็แค่รู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกเซ็งนะคะ บางท่านเนี่ยมีช้อยมาให้เลือกนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่า คุณก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกเบื่อนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรัก ชีวิตของคุณนะคะเป็นชีวิตที่ perfect นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นชีวิตที่หลายๆคนก็คงจะอิจฉานะคะ ในชีวิตของคุณนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ แต่คุณเนี่ย คือคนอื่นมองนะคะเขาอิจฉาในตัวของคุณนะคะ แต่สำหรับตัวคุณเนี่ยคุณรู้สึกเบื่อนะคะ คุณรู้สึกว่ามัน น่าเบื่อนะ <laughs> คุณไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณบอกว่าคุณอยากจะ ช้อปปิ้งอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะ แต่งตัวอยากจะ ทำอะไรให้มันหายเบื่อนะคะ ประมาณนั้นนะคะ จริงๆแล้วชีวิตของคุณเนี่ยเป็นชีวิตที่สวยงามการงานอะไรของคุณก็ดีนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยโอ้อวดนะคะเป็นคนที่ อย่างที่บอกไปว่าคนอื่นเนี่ยอิจฉาคุณนะคะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะคะเบื่อนะคะเซ็งนะคะกำลังมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับ ชีวิตของคุณนะคะคุณกำลังมองประมาณนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าในเรื่องของอะไรนะคะอาจจะมีในเรื่องของอยากทำนู่นไหมอยากทำนี่ไหมหรือว่าอยากจะอยู่เฉยๆคือมันอารมณ์เบื่อนะคะคุณ ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะว่าหรือว่าท่านใดนะคะที่เป็นชาวส่องของชาวราศีพิจิกนะคะจะรู้นะว่าอารมณ์เบื่อนะคะ <laughs> มันเป็นยังไงนะคะ นะ จะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างกล้าหาญนะคะแล้วคุณก็จะมีความทะเยอทะยานนะคะที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยก้าวหน้านะคะไปในทางที่ดีนะคะประมาณนั้นนะคะ จริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแค่คุณมีอารมณ์เบื่อแค่นั้นเอง <laughs> นะคะโอเค ในเรื่องของการเงินมันไม่ออกก็แสดงว่ามันไม่มีปัญหาแต่ว่าเพื่อความชัวร์ปูก็ขอดูหน่อยนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะคุณมองว่าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าคุณกำลังมองหาความหมายในเรื่องของ ชีวิตของคุณอยู่นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ ครูนะคะหรือเพื่อนนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับครูหรือเพื่อนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ปูด้วยนะคะ และเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย